บรรยากาศนะครับเพื่อนๆระหว่างทางนะครับ ก็ บางบีไม่ได้เปิดแอร์เลยนะเย็นสบายเลยนะครับ31นะครับวันนี้วัน31วันสิ้นปี ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าไม่เยอะนะ นี่ตรงนี้คือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะบางบีก็เพิ่งเคยมา สวยอยู่นะครับ น่าจะเป็นวัดเนาะ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวโค้งพับผ้านะครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆ อากาศเย็นสบายมากเลย ครับถึงแล้วนะครับเพื่อนๆบ่อเกลือ800 ปีนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้ามา ชมบ่อเกลือจริงๆเลยนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับ บ่อเกลือโบราณ800 ปีนะครับเพื่อนๆ
ถ่ายรูปได้ครับ
ครับขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับถ่ายรูปเอาเข้าใจถามได้ครับ ตรงนั้นนะตรงนู้นมาต้มตรงนี้ 6-7 ชั่วโมง ต้มตรงนั้นครับตรงนู้น
เดี๋ยวบางบีจะพยายามเดินเก็บ รายละเอียดให้เพื่อนๆได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆ
ราคามีทุกอย่างครับ
นี่ก็จะเป็นพวกเกลือสินเธาว์ต่างๆนะครับเพื่อนๆ
ตายนี่ขายมันเหลือเสียมัน มองไม่เห็นไม่ใส่แว่นกูหาย
แล้วหมอตับปุ๊บมาคุยแล้ว
เอ้ยนี่แหละตามต้องลงมาแล้ว
ถ่ายรูปได้นะข้างในครับ
อันนี้ก็เรียกเกลือสินเธา
ไม่ดู
เฮ้ยมาก็ต้องซื้อเกลือไปฝากคนอื่นเขามั่งเหรอวะ
<coughs> นี่นะครับเพื่อนๆพี่เขาก็จะตักขึ้นมาจากในบ่อนี้นะครับขึ้นมาต้มนะครับประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับเมื่อกี้สอบถามไปแล้วนะครับ ครับเมื่อกี้บางบีก็ได้สอบถาม ชาวบ้านแล้วนะครับเกลือก็จะตักมาจากในบ่อนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาต้มอยู่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับก็จะได้เป็นเกลือสินเธาว์สะอาดสะอาดขาวๆอย่างนี้นะครับ อันซีนของบ้านเราเลยนะครับเพื่อนๆเกลือภูเขา สุดยอดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในหมู่บ้านนะครับ บ่อเกลือ อันนี้บางบีกำลังเดินมาที่บ่อหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปนั้นเป็นบ่อสอง พอดีเมื่อกี้สอบถามชาวบ้านนะครับเขาบอกว่ามันมีบ่อหนึ่งอีกหนึ่งบ่อ ก็เลย มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลย มาเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ ถึงแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุมชน บ่อเกลือนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ่อที่หนึ่งกันนะครับเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับวันนี้ อันนี้คือบ่อเกลือโบราณนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นบ่อที่หนึ่ง นะครับ
สี่อัน
ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆบ่อเกลือโบราณ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นบ่อที่หนึ่งนะครับบ่อเกลือ800ปีอันนี้เป็นบ่อหนึ่งนะครับบ่อที่เราถ่ายไปเมื่อกี้จะเป็นบ่อสองนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือสะพาน ชมวิวบ่อเกลือนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็จะเป็น ลำธารนะครับเพื่อนๆโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับมีแดดนะครับเพื่อนๆแต่ไม่ร้อน นะครับ โอ้ตรงนี้ก็จะมีปลาเต็มเลย นะครับปลาเยอะมากเลยเพื่อนๆน้ำใสมากครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ
ร้อนฟิวแล้วอะไรวะ
你没有错开了。